โอเคค่ะนี่แหละคือวันนี้ดาราอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นตำแหน่ง double star นะคุณแม่ตอนนี้เราอยากให้คุณแม่แนะนำกับตัวเองกับท่านผู้ชมก่อนว่า ซื่อหยางนามสกุลหยางมาแต่ใส เชิญเลยจ้ะ
ค่ะก่อนอื่นขอสวัสดีนะคะดิฉัน บุญล้อมคำยอด
อ่า
เป็นคนเศร้าอำเภอจัตุรัสนี่ละจ้ามาจากจังหวัดชัยภูมิเนาะ
อืม
เป็นเกษตรกร ที่แบบว่าไม่ธรรมดา
เออไม่ธรรมดายังไงแม่เล่ามาซิเล่ามา
เกษตรกรอย่างอย่างล้อมเนี่ยทำทุกอย่างไม่ว่าจะทำไร่ทำนา
ค่ะ
ขับรถส่งขี้เลื่อยล่องย่างทำทุกอย่างเลยจ้ะ
อืม
แล้วสุดท้ายเราก็มาขับแมคโคร ทำทุกอย่างที่เราจะ หาเงิน คือล้อมเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว
ค่ะ
เมื่อก่อนทำงานกับสามีสามีเสียชีวิตแล้วก็ทำคนเดียว แต่เผอิญวันหนึ่ง ที่ข้างบ้านพี่ล้อมเนี่ย
จ้ะ
มันจะมีร้านลาบยโสใช่ไหมเราเปิดให้เขาเช่า
อ่า
นั่งสับมะละกอ ก็มี upline เข้าไปหา upline คนเดิมได้เข้าไปหานะก็บอกว่าจะชวนไปรวย
ค่ะ
ล้อมก็ไม่อยากจะเครียดเนาะ
อ่า
ก็จะมองเขาตั้งแต่
หัวจรดเท้า
หัวจะหลดเท้าเลยแหละ เพราะตอนนั้นล้อมเป็นผู้หญิงที่ทำงานมีรายได้หลักแสน แต่ upline น่ะจะเข้าไปหา
แม่ทำอะไรแม่ทำอะไรหลักแสน
ก็ล่องขึ้นเรื่อยอย่างเดียวไง ล่องส่งแถวอ่างทองอำเภอป่าโมดสุพรรณบุรี นครสวรรค์จะล่องอยู่แบบเนี้ย
ขับเองเนี่ยนะขับรถ
ขับเอง เราจะไปล่องขี้เลื่อยกันเที่ยวละสองหมื่นห้าสองหมื่นแปดใช่ไหม
ปัดโทษมาเก่งแท้ อ๋อ อืม
แต่วันนั้น upline เข้าไปหาบอกว่า ไปดู บี ยู จี ด้วยกันไหมไอ้ บี ยู จี นี่มันอะไรวะ แล้วก็งงใช่ไหม
<laughs> อีหยังเออ
งงเลยบี
อะไร
ยู จี นี่อะไรวะ
เออ
คือมี upline ก็ยัง upline ก็เข้าไปเขาก็ รู้สึกว่าเขาจะคงจะทำไม่นานนั่นแหละ เขาก็บอกว่าไปทำอาหารเสริม บี ยู จี ทำแล้วเราจะรวยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบนี้
เออเออ
แต่ นี่ล้อมก็เลยมานึกได้ว่า จะไปยังไงเนาะวะ แต่ถ้ามันเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจริง ดีเพราะเราก็เคยใช้ใช่ป่ะ
ค่ะ
แต่พอดี upline ชวนมาแล้วก็ห่างเหินหายไป แต่พอดีมีคุณนายได้โคสันเทีย หรือท่านกำนันโคมสังโคสันเทีย แกก็เข้ามาช่วยพอดีมาช่วยพยุงไปเหอะได้แน่นอนอะไรแบบนี้
อืมอืม
เราก็ตัดสินใจไปดู
เข้าระบบเลย
เข้าระบบเลย
เห็นบอกว่าก่อนที่ จะมาทำเนี่ยไม่เคยขายประกันมาก่อนด้วย
ใช่
ได้เยอะไหมแม่ตอนนั้น
ก็ตอนนั้นเป็นตัวแทนประกันชีวิตสามีนี่ไม่ให้ไปสอบ
อ่า
คือเราโง่ไง
วิ
จบป สี่ โรงเรียนวัดใช่ไหมไปสอบประกันไปสอบขอใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิต
สอบได้ สอบได้ไหม
ได้
ปัดโท เก่งมากเลยแม่
ใช่ ถ้าเราไปสอบขอใบอนุญาตแต่ก่อนนี่ ทำตัวแทนประกันชีวิตนี่ ไม่มีใบอนุญาตเขาจะไม่ให้เราทำนะ
อืม
เราต้องไปขอใบอนุญาตก่อน
ค่ะ
ปกติล้อมนี่จบป สี่ แต่ไปสอบใบอนุญาตที่โรงเรียนราชภัฏ ล้อมคิดว่าดวงฟุกมากกว่า
เป็นเป็นแบบกาหรือเป็นแบบเขียนแม่
เราใช้ฝนไงฝนฝนไง
อ๋อฝนเอาโอน
ฝนไอ้เราก็ไม่เคยเข้าโรงเรียนไม่เคยสอบแต่เรื่องพูดแล้วเราล้อมพูดได้เนี่ย
อ๋อ เขียน เขียนชื่อตัวเองได้
เขียนชื่อตัวเองได้
อ๋อ
แล้วมันผลลัพธ์มันออกมามันผ่านได้ยังไง
เอองงตัวเองเลย
งงตัวเอง
โอ้ทำอยู่กี่ปีแม่ประกันเนี่ยขายอยู่กี่
ก็ทำอยู่ห้าปี
อืม
แต่พอสามีคนแรกเสียชีวิตเรามาอยู่ใหม่ใช่ไหมแต่งงานใหม่สามีคนนี้เขาไม่ชอบเรื่องเรื่องงานเครือข่ายเรื่องงานประกันเรื่องเข้าสังคม
อืม
อะไรแบบเนี้ย เขาไม่ชอบเขาชอบให้เราล่องอย่างเดียว
อยู่บ้านแล้วก็ขับรถอย่างเดียว
อยู่ไม่ใช่ละ เราขับรถอย่างเดียว
อืม
เป็นผู้หญิงประเภทที่ทำงานพวกผู้ชายเขาทำกัน
โอ้เก่งเนาะคุณแม่เนาะจบป สี่ขายสอบประกันได้
ใช่ ใช่
ขับรถล่อง
ได้
ได้โห
แต่ งานที่ ล้อมทำเนี่ยคือขับแมคโครมั่ง
อืม
ขับรถที่เลื่อยไปส่งอ่างทอง ไปส่งนครสวรรค์ ไปสุพรรณแบบเนี้ย หนังสือนี่ไม่ชอบอ่านหรอกแต่ชอบดูลูกศรอย่างเดียว ไปตามอย่างนั้นแหละแต่นี่ทีนี้เขามาชวนไปดู บี ยู จี
โอ้ย
ไอ้เราก็ไม่รู้เนาะ บี ยู จี นี่มัน
มันคืออะไรเออเพราะว่าเป็นสาวโสดอยู่บ้านนะดูดูแลตัวเองคนเดียวด้วยคนนี้อืมเพราะว่าลูกกับสามีก็เสียชีวิตหมดแล้วอืม
หมายอะไรคืออะไรวะ เอาเป็นสูตรใช่ หมด แต่ทีนี้ล้อมก็เป็นผู้หญิง กล้ามเนื้ออ่อนล้า
อืม
นะ คน upline ที่มาชวนน่ะเขาบอกว่าไปดู บี ยู จี ไหมแล้วเอาสมุนไพรตัวนี้มากินดีนะแล้วมีรายได้ด้วยอะไรแบบเนี้ย
เขาบอกเป็นสมุนไพรเหรอ
ใช่
โอ้ย upline คนไหนเป็นสมุนไพร
เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรนะ upline ฉัน
โอเค
ไม่ได้พูดอย่างอื่นนะพูดไปกินอย่างเดียวนะ
เออ
เออว่ะทีนี้ล้อมก็ตัดสินใจไป ไปก็นั่งตบมือมั่งลุกมั่ง
อ่ะ
ตบอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ ตบอยู่งั้นแหละ
ค่ะ
ใครอยากรวยยกสองมือยกมือซ้ายมือขวาอยู่งั้นแหละ
ยกมือ อ่า ค่ะ
ไม่รู้จะยกอะไรกันนักกันหนาใช่ไหม
เออ งงเลยแม่งงเลยเออ
งง เลยแต่พอดีเขาก็มาเรื่องพูดเรื่องแผนตลาดใช่ไหม
แผนการตลาด
หนึ่งถึงสองปีการันตีรายได้หนึ่งแสนบาทใช่ไหม
ค่ะ
ล้อมก็ลุกวาวเลยมันได้ยังไงวะ
ตาโตเลยเออ
เราก็นั่งฟังอยู่เขาบอกว่า ถ้าเราทำตรงนี้ได้นะเราจะมีรายได้นะถ้าหนึ่งถึงสองปีคุณไม่มีรายได้ถึงหลักแสนบาทนะ บริษัทเขาจะพิจารณาอีกนะว่า
โอ้ upline บอกอย่างนี้เออ
เออ ว่าน่าสนไหม
น่าสนมากนะ
ล้อมน่าสนมากนะเพราะล้อมทำเพราะเราชอบหาเงินอยู่แล้วใช่ไหมคือวันวันหนึ่งอ่ะ
เพราะว่าชอบหาเงินอยู่แล้ว อืม
เราไม่ได้มีเงินเข้าบ้านเราหงุดหงิด
หงุดหงิดมาก
ใช่หงุดหงิดมาก
นะเพราะว่าเห็นอยู่บ้านคนเดียวหลังเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เราอยู่บ้านคนเดียวเดินขึ้นเดินลงไม่รู้อะไรทำอะไรก็เดินมาขึ้นเดินลงอยู่งั้นแหละ
อืม อืม
บางทีเรากรี๊ดเปิดหน้าต่างกรี๊ดเลย
ค่ะ
ไม่รู้จะทำอะไร แต่พอดี upline มาชวนชวนแล้ว upline หายไปเลย
คนชวนหายแต่โชคดียังมีคนพาทำงานก็คือ
จ้ะคนชวนหา แต่โชคดียังมีคุณนายได้โกศลเทียแล้วก็ท่านกำนันคมสันโกศลเทีย
อ่าฮะ ค่ะ
เข้าไปจ้ะ ก็ ช่วยไปกระตุ้นจุดไฟจุดพูดงูนเออ
อ่าอ่าอ่าให้แนวคิดให้มุมมอง
มันก็ลุกขึ้นมาอีกเนี่ยอ่ะ ไปก็ไปวะ
แม่ทำธุรกิจนี้ได้อะไรเห็นได้รถใหม่ด้วย
ใช่
โอ้
ล้อมเข้ามาไม่ถึงสองเดือนนะ
นี่ฟังนะท่านผู้ชมนะ
ไม่ถึงสองเดือนด้วย ล้อมตัดสินใจไปถอยรถที่แรกไม่ตั้งใจหรอก คือมีคนเข้าไปถอยรถ พี ยู จี อะไรออกรถมาอะไร ออกมาแข่งกันหรือออกมาอวดกันวะ คิดแบบนี้เลยนะความคิดของล้อมคิดแบบนี้เลย
เอามาอวดกัน เออ
อวดกันหรือเปล่าวะทีนี้ล้อมก็ไปดูที่ชูรูมรถ
เออ
ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกพูดเล่นไป แล้วถ้าฉันเอาคันเนี้ยจะได้หรือเปล่าเขาก็บอกว่าเอาสิแม่ เราก็ดูเอกสารนี่นี่นะ เราก็ภาวนาอยู่ในใจว่าอย่าผ่านเด้อวะ
เออ ดูเล่นเฉยๆ
<laughs> ดูเล่นเฉยๆ
เอออย่าทำให้ผ่านนะเออ
ไม่ใช่จะจริงใจนะ
แล้วไอ้คนขายก็อยากขายเออเอา
อย่าผ่านนะไอ้คนขายมันก็อยากขายรถให้เราใช่ไหม
เออ
อย่าผ่านเด้อเองกันนึกพอพอสักพักหนึ่งได้ประมาณสักสองนาทีนี่แหละ เขาก็มีเซลแมนออกมานะเขาก็บอกแม่ผ่านเรียบร้อยแล้ววันเราทำหน้าไหวออกมา
เออ
<laughs> ไม่ผ่านได้ยังไงวะ
ผ่านได้ยังไงงงมากอายุจะหกสิบแล้วเออ
ไม่ยังงงเลยเราเนี่ยจะหกสิบแล้ว ทีนี้พอเขาบอกว่าผ่านเออผ่านก็ผ่านวะตัดสินใจมัดจำรถเลย
เอาก็เอาเออ
คือเราพูดแล้วอ่ะพูดว่าจะเอาแล้วอ่ะ ใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนใจเขาก็จะแบบว่าเราพูดกลับกอกใช่ไหม
ใช่ แล้วก่อนจะไปรับรถเกิดอุบัติเหตุอะไรนะแม่เล่าให้ฟังหน่อยโอ้
อุบัติเหตุด้วยจ้ะ วันนั้นจะไปรับรถมันจะเป็นวันที่ยี่สิบหก มันตรงกับวันเกิดของตัวเอง
ค่ะ
จะหาจะหาอะไรที่มากระตุ้นตัวเองให้มีกำลังใจใช่ไหม
อืม
เราก็ไป ก็แต่งตัวอย่างสวยนะ คือท่านคุณนายได้เขาบอกว่าใส่กระโปรงนะเออไปรับรถใส่กระโปรงสีแดงนะ แล้วเราก็นึกในใจ แล้วก็ไปซื้อธูปไปซื้อเทียนถ้าวันนั้นฉันใส่กระโปรงสีแดงไม่รู้ว่าภาพมันจะเป็นยังไงไม่รู้
อันนี้ออกไปซื้อธูปซื้อเทียนเพื่อจะไปรับรถ
ไม่อยากบอก <laughs> จะไปรับรถจ้ะพอไปรับรถก็แขนมันก็หักเลยนะมันเป็นสัญลักษณ์อยู่ขนาดนี้แหละ
เออ
แขนมันก็หักแต่ล้อมก็มานึกได้ว่า คนที่ในบริษัท
อ่า
เขาบอกว่าพี่ อัดสมุนไพรเราไปเยอะๆนะ เออฉันก็ กินเลยจ้ะ ปีหกเก้าวันละแผงละแผง
อ๋อ ไอ้แขนหักนี่หายเลย
อ้าวหายมันไม่ปวด
ไม่ปวดเลยแต่งองอนิดนึงนะท่านผู้ชมนะโอ
ไม่ปวด มันงอก็ช่างมัน้ใช่ไหมมันไม่ปวดมันไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นอยู่กับเราหรือว่ามันเป็นอยู่ที่สมุนไพรอะไรก็งงอยู่เหมือนกันแต่มันก็อยู่ได้เขาบอกว่าไปหาหมอไม่
<laughs> โอ้ ไม่ไปหาหมอด้วยโอ้ยนะสุดยอดจริง
ไม่ด้วย กินสมุนไพรอย่างเดียว
ๆกินอาหารเสริมเราอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ
กินเนี่ย กินทุกอย่างเลยที่ว่าลงมาลงมา
เออ
ใครเข้ามาถามว่าหายได้ยังไงก็หายด้วยสมุนไพรตัวนี้แหละ
เออ อ่าพอกินอาหารเสริมเราตัวนี้แหละเออเป็นยังไงบ้างพอได้รถแล้วพาทีมงานไป
ใช่ พาทีมงานลุย
เออนี่เป็นเรื่องตลกมากเลยนะ
ใช่ล้อมก็พอได้รถมาก็ไปชวนคุณครู
ชวนคุณครูนะคะเนี่ยปสี่
ไปชวนคุณหมอ
เนี่ยเออเออ
ไอเราปสี่เนาะไปชวน แม่ค้าธุรกิจเงินกู้เขาก็ออกมามามา
โอ้โห
เราก็ทำนี่แหละ
แต่ว่าขับรถมือเดียวด้วย
ขับรถมือเดียว
แล้ว downline ว่ายังไงนะ
downline บอกว่าที่แรกอะขับรถมือเดียวจะไปฟังก์ชันหนองบัวลำพู
อืม
ท่านครูตุ๋มอะจะตัดอยู่ที่หนองบัวลำพูใช่ไหมแล้วนี่ก็พา downline ไป ก็เลยถาม downline ว่ากล้าไหม กลัวเปล่า downline ก็บอกว่าลงเรือลำเดียวแล้วตายก็ตายด้วยกัน
อืม คือขับรถมือเดียว
คือคือเราขับรถมือเดียวอะ
เอออีกมือหนึ่งคือไม่สบายเออ
พอขับไป มัน แล้วก็ลงมาใส่เกียร์แล้วก็ไปขับรถ
อืม
แล้วเงี้ยมองคนนั่งข้างๆอยู่หรือเปล่า
อยู่ไหม <laughs> หรือว่าลงไปหมดแล้ว
เราก็กลัวเขากลัวเขาจะไม่มั่นใจเราไง
เออ
ก็เลยถามเขาว่ากลัวไหมเขาบอกว่าลงเรือคำเดียวกันแล้วตายก็ตายด้วยกัน
โอ้ยนะคะสุดยอดจริงๆโอ้โหนะคะนี่สุดยอด
ก็ไปจนกระทั่งปัจจุบันทุกวันนี้ downline ก็ยังไปอยู่ด้วย
เขามั่นใจมาก
เขามั่นใจเรามาก
ไม่เป็นไรยังมีมีมือหนึ่งอยู่
ใช่เรามีมือหนึ่งอยู่
<laughs> ไปได้แน่นอนนะ
<laughs> ไปได้แน่นอน
ไม่มีข้ออ้างจริงๆนะท่านผู้ชมนะกับ
ไม่มี
ผู้หญิงคนนี้กับแม่ล้อมนะนะเรียกแต่ว่าพี่ล้อมพี่ล้อมน่ารักมากตลอดเลยเมื่อคืนนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้แต่งตัวสวยมากนะคะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นเกษตรกรหรือว่านักธุรกิจนึกว่าเป็นคุณครูนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ทรงคือมากเลยนะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยกับประสบการณ์คุณแม่นะคะ
เอาขอบคุณมากมากค่ะ
Feelings for you.